มาฮะก่อนอื่นเลย ขอไปดูเสื้อผ้าหน่อยดิ คือผมเบื่อไอ้ตัวนี้แล้วครับเบื่ออุ้ย อุ้ย น่ารักว่ะ บ๊อบกบครับ ชุด135 Robux น่าสนใจนะน่าสนใจ โอ้โหชุด แต่ละอันแต่ละอย่าง เฮ้ยมินิพุชชี่ โอ้ย <laughs> โอ้ย แต่ทำไมหน้ามันดูเบี้ยวๆแปลกๆกว่าเนี่ย อุ้ยลาวา โอ้นะ ตัวยังใหญ่ โอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้ ทำไมไม่เหมือนตอนยืนเลยอ่ะทำไมในรูปดูดีกว่า ทำไมในรูปดูดีกว่าวะเนี่ยโอ้โหจบเลย อุ้ย โอ้ย โอ้ยน่ารักโอ้โห แต่ผ้าพันคอไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ ทำไมทรงผมมันดูเข้าแปลกๆอะ <laughs> โอ้โหดูเข้าแปลกๆอ่ะ โอ้ย น่ารักว่ะเท่าไหร่135 Robux นะครับ ดูไว้ก่อน <laughs> ตัวอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย <laughs> อุ้ย เสือดาวบิกินี่โอ้โห แซบเวอร์ แซบเวอร์ครับแม่อุ้ยนี่มันเลย แต่ทุก แล้วทรงผมเราไม่ออกเลยนะ แต่หน้านะแต่หน้าตาหน้าแต่ โอ้ยคิดถึงการ์ตูนสมัยเด็กเลยเนี่ย อุ้ยเชรคโอ้โห เอ้า อ๋อเอ้าภาพตัดเอ้า เอ้าแขนเป็นไรครับนะ โอ้โห เช็ค ร่างกล้ามแน่น โอ้โหดูรอยยิ้มกระชากใจนั่นสิ แหม โอ้ย อุ้ย มันน่ารักกว่าเนี้ย ตัวน่ารักเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้ยนี่มันเจ้าต้นปักเป็ดแพรรี่ ทำไมมันเหลี่ยมอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> เหลี่ยมตาม Roblox เหรอแล้วขาเป็นไรเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย ก็ซิล่า ทำไมแผงหลังสีนี้วะเนี่ย จะเป็นไอ้นี่เหรอเบอร์นิ่งเหรอ โอ้ย น้องภูน้องขี้ <laughs> โว้ย โย้ย โคตรแหวนนะโคตรเฟี้ยวครับ
ลกหูลกตานะ
ฮะ อะไรลกหูลกตาเหรอคะ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบอะไร ออกจะน่ารัก
ไม่ไหวเลย
<laughs>
อับปีเวอร์
แวนบอกจะน่ารัก ดูหน้ามันสิ
น่าเกลียด
แฟนดูจระเข้สิ
แล้ว โอ้ย
ทำไมเสียงมันดู สิ้นหวังอะไรขนาดนั้น
อับ เธอมันอับปีมากเลยอะจระเข้ มีหมอยอยู่หัวด้วยปักกลางกระบาลพอดีเป๊ะเลยอะ อุ้ยเหี้ยแมวโอ้โห
แมวสุดยอดแมวแกน่ารักแมวอ้วน
สภาพ แมวอ้วน แมวมันก็อ้วนไปเขาว่าแมวที่บ้านเขามันอ้วนแล้วนะอันนี้อ้วนอีกเหรออันนี้ยังมีความอ้วนอ้วนอุตตะอีกเหรอ
แมวบวม
โอ้ความคิดกับคน กับสีหน้าคนนี่คนละแตกคนละโยกกันเลยใช่
อะไรอ่ะ <laughs> หมายความว่ายังไง
เขาว่าหน้าตาเธอก็มีความคิดสร้างสรรค์นะแต่ทำไมเธอ ได้แค่นี้จริงๆเหรอ
หมายความว่ายังไงหน้าตาอะ
เรื่องแฟชั่นเนี่ย
แฟนแฟชั่นเขาออกแบบ
หน้าตา
จ้าบ แฟชั่นเขาออกจะจ้าบ แหวกแนว
โอ้โห เธอกลับไปอ่านปกคลิปตัวเองใหม่เถอะ
แหวกอุ้ยแฟนมันน่ารักนะดูดิดูดิ
จะมาเถียงเขาไม่ตกฟ้าตกปากแตก
ดูตัวนี้ดิดูตัวอุ้ย อุ้ย
เออ มันน่าเกลียดอ่ะ
แฟนดูไอ้ ตัว <laughs> ดูไอ้ตัวตาปูดดิสิ
เออ
ฮะ
มันน่าเกลียด
<laughs> น่ารัก
หยุดไม่ได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวก็รอยยิ้ม
เธอเอาอะไร
โอ้ย
มันมีความน่ารักยังไงอะ
ชอบรอยยิ้มไอ้ตัวนี้จังเลย แต่ผอมไปหน่อย
ไอตัวอะไร เขาไม่เล่นด้วยนะ เข้าไปงั้นนะ ลบเพื่อนจริงไหมเนี่ยเราอะไม่ไหวกับเธอแล้วอะ
โอ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอนอกจากน่ารักนะ
ให้มันน่ารักขึ้นเขาไหมก่อน
น่ารักคนละแบบไงคะ คุณแฟนก็น่ารักในแบบที่เป็นมนุษย์ไงไอ้พวกนี้ก็น่ารักในแบบ สัตว์ไง
ได้ โอเคทุกคนคลิปนี้คือคลิปสุดท้ายนะฮะที่ได้เจอเราบ๊ายบายเราเลิกกันเถอะไอชิบหาย
อะไรครับเนี่ย อุ้ยดูตาน้องสิ อุ้ย
พอเหอะน่าเกลียดอ่ะ
ด้วย
พอเหอะ
โอ้ย
ทนดูไม่ได้แล้วไอชิบหาย น้ำหนักอีกอ่ะ
โอ้ย อันนี้ก็หนุกแล้วอ่ะ